เรียนจบแล้วได้ใบประกาศพร้อมไหมครับใบประกาศผมให้ฟรีครับก็ต้องเรียนจบเนี่ยก็รอนิดนึงตามกระทรวง ถ้าที่ไหนจบแล้วให้ใบประกาศพวกคุณเลยก็มิจฉาชีพแล้วครับเป็นไปไม่ได้นะนักเรียนผมบอกเลย ที่ไหนขายใบประกาศหน้าตาแบบนี้นะนักเรียนใบประกาศเนี่ยหมอไมเคิลให้ฟรีนะครับใครเรียนไทยเท้าออยกับหมอไมเคิลผมให้ไปเลย8ใบมีงานรองรับหรือมีร้านให้ลงไหมคะที่ไหนบอกว่ามีงานให้หรือมีร้านให้ลงมิจฉาชีพครับโดยเฉพาะประเทศจีนถ้าคุณไปทำงานต่างประเทศต้อง 60,000 up ถ้าไม่ถึง 60,000 อย่าไป 2 40,000 ถึง 50,000 ในประเทศก็หาได้แล้วถ้าเกิดบอกไปประเทศจีนทำงานเหนื่อยมากประเทศจีนถ้าคุณไปต่างประเทศแล้วมีรายได้ยังไม่ถึง 40,000 กลับมาทำเมืองไทยตอนนี้ถ้าคุณจบจากโรงเรียนผมรายได้ขั้นต่ำมากกว่า 30,000 เอาปะเพราะที่นี่เราไม่ได้สอนแต่นวดนักเรียนเรามีทีมงานคุณครูถึง10ท่านที่เป็นแพทย์แผนไทยจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นคุณครูที่ทำงานมาแล้วทั่วโลกและหมอไมเคิลสอนเองแม่ญ่าหลินอายุ76ปีนะครับเรียนจบไปแล้วทำงานนวดเนี่ยได้ชั่วโมงละ 1,000 บาท ถ้าวันนี้อายุ76ปีมีงานทำได้เมื่อกี้65ไปแล้วนะอันนี้ให้แบบนักเรียนหมอไมเคิลเลยนี่เรียนจบไปมีรายได้ทำงานได้ชั่วโมงละพันเอาไม่เอาสำหรับใครที่แบบกังวลว่าเฮ้ยหมอพี่อายุเยอะแล้วจะเรียนได้หรอเรียนแล้วจะมีงานทำไหมความจริงคือถ้านักเรียนเป็นหมอจริงๆคุณจะมีงานทำทั้งชีวิตรายได้ขั้นต่ำผมกล้าพูดเลยนะคุณเป็นหมอจริงๆหมอนวดเท่ากับนักกายภาพบำบัดแผนตะวันออกที่สามารถทำงานในคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ได้ต้องได้ขั้นต่ำ 30,000 บาทต่อเดือนครับ คุณจอยบอกว่าเรียนยังไม่จบเลยค่ะแต่ได้ค่าครูแล้วโอ้โห ว้าวมากคุณจอยนักเรียนที่ลาซานนะพี่จอยรุ่นพี่พวกเรานะครับใครสนใจเรียนนะเมมตรงนี้ไว้ในคอมเมนต์นะครับพรุ่งนี้เช้ากิ้งกังไปได้เลยวันนี้ที่พัทยาแค่ใส่ชุดนักเรียนที่โรงเรียนหมอไมเคิลไปครับคุณได้งานหมดแล้วผมจะไม่หางานให้นักเรียนเพราะนักเรียนผมหางานได้หมดทุกคนคุณรู้ไหมว่านักเรียนผมอ่ะมีงานทำตั้งแต่ยังเรียนไม่จบแล้วตอนนี้ที่กรุงเทพก็มีสปาดังๆอ่ะจองนักเรียนผมเยอะมากแล้วเจ้าของร้านหลายๆร้านแย่งตัวนักเรียนผมกันให้ควักเพราะคุณเป็นหมอนวดอย่าเรียนแล้วไปเป็นแรงงานนวดนะครับแล้วคุณอยากจะแค่เปลี่ยนงานไปเป็นอีกงานนึงเนี่ยนะสู้เปลี่ยนชีวิตเลยดีกว่าเปลี่ยนชีวิตให้เป็นหมอครับเรียนไทยเท้าออยที่เขาพูดกันคือ3หลักสูตรคุณต้องได้6ใบประกาศที่ไหนก็ตามสอนนักเรียนว่าเรียนไทยเท้าออยแล้วคุณได้เพียงแค่1หรือ2ใบประกาศมิจฉาชีพข้อที่2ระยะเวลาในการเรียนอย่างน้อยคือ20ถึง22วันเรียนที่ไหนสอน3วัน5วัน7วัน10วัน15วันมิจฉาชีพหมดคุณจะเรียนไทยตัวเดียวก็ได้เรียนน้ำมันตัวเดียวก็ได้เรียนได้และหลักสูตรเราจะมีใบประกาศให้ฟรีเอาใบประกาศไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ไปทำงานได้เลยใบประกาศหน้าตาประมาณนี้ปกติมิจฉาชีพจะหลอกขายนักเรียนกันใบประกาศไปแล้วประมาณ 5,000 ถึง 9,000 บาทฟรีนะครับใบประกาศแล้วใครขายใบประกาศผิดกฎหมายโอเคไหม
ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับมาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ